สวัสดีค่ะน้องพี่พิมพ์วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มายุบโหนกแก้มโหนกคิ้วค่ะ
โอเคปัญหาหลักๆของน้องคือมีตรงไหนบ้างคะ
โหนกแก้มค่ะใหญ่แล้วก็ยาวค่ะยาวแล้วก็โหนกคิ้วดูแบบไม่ smooth ค่ะดูหน้าไม่ละมุนพอแล้วค่ะ
ได้ได้ยังไงให้กำลังใจน้องพี่พิมพ์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องพี่พิมพ์เจอกันในรอบ7 วันโอเคยังมีรอยเหลืองๆตรงนี้อยู่นี่
ยังช้ำอยู่ค่ะยังบวมบวมอยู่ค่ะ
ทำอะไร
แบวไหมคะ
แบวแบวแบวมากโอเคเดี๋ยวต่อไปก็มาติดตามตอนตัดใหม่อีกทีนะคะเดี๋ยววันนี้นำน้องมาถ่ายภาพแล้วก็สระผมละมุนมาก
ค่ะ
น้องพี่พิมพ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันวันนี้มาตัดใหม่นะในรอบกี่วันแล้วคะ
ค่ะ อ่า3 อาทิตย์ค่ะ
3 อาทิตย์ทำอะไรไปบ้างคะ
ยุบโหนกแก้มค่ะแล้วก็ยุบโหนกคิ้วค่ะ
โอเค3 สัปดาห์นี่มาความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
ปังมากค่ะดูละมุนขึ้นค่ะ
ใช่ หน้าเด็กลงเยอะเนาะ
ค่ะ
สวยมาก
โหน กแก้มโหนกคิ้วก็หายไปเลยค่ะ
smooth มากโอเคอันนี้ก็คือน้องพี่พิมพ์นะคะ
ค่ะ
ก็คือลดโหนกคิ้วแล้วก็ลดโหนกแก้มใช้แผลบนศีรษะนะคะก็คือครบ3
ค่ะ
สัปดาห์แหละ
ใช่ค่ะ
ก็คือความละมุนนี่ก็คือเปล่งประกายเลย <laughs> น่ารักนะคะโอเคค่ะขอบคุณน้องพี่พิมพ์นะ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
Is a gift, every day is a gift.